ครับพี่น้องครับวันนี้เป็นวันที่ 5 เดือนมีนาคมปีพ.ศ. 2556 ก็เดินทางมาพร้อมกับพี่ไก่นะครับน้องสันติมาพบกับเจ้าของสวนคุณทองนะครับตะกี้ทักทายไปแล้วเนาะ ก็ใช้ซุปเปอร์ทูอันนี้ฉีดไปกี่ครั้งครับ
3 ครั้งค่ะ
3 ครั้งนะ
ค่ะ
มังคุดนี่อายุเท่าไหร่เนี่ย ปีนี้
ปีนี้ก็ปีที่8
ปีที่ 8นะทุกปีออกแบบนี้ไหม
ไม่ค่ะปีนี้ออกตั้งแต่ใช้ เนี่ย
ทุกปีออกแบบไหน
ไม่ดอกอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ออกแบบออกลูกแล้วแล้วก็ต้องออกดอกมีอีกเงี้ยมีทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่
โอ้โห ครับดูนะครับแล้วลองดึงคุณทองลองดึงช่อนี้ขึ้นมาดู ดูนะฮะช่อละ 3-4 ลูกแล้วสวยฮะสันตินี่อะไรเนี่ย
โอ้โหพวงเลยอาจารย์
เป็นพวง
องุ่นค่ะ
เป็นพวงเป็นพวงเลยนะโอ้โหมัน
องุ่นค่ะ
นี่มันมังคุดหรือองุ่นครับ
ไม่ใช่องุ่นนะนี่
โอ้โหสุดยอดเอาคุณทองมีกี่ต้นฮะเนี่ยมีประมาณ
ตอนนี้ที่เห็นอยู่นี่ก็
เยอะเนาะ
เยอะก็เยอะน่ะ
เยอะมากครับเป็นสวนที่ใหญ่มาก
ก็ไปไม่ถูกอยากให้ไปดูเงาะ
แล้ววันนี้ผมพารายการช่อง 9 มาถ่ายทำเนี่ยนะฮะก็จะมาถ่ายทำต้นนี้แหละ เพียงแต่ว่ารายการช่อง 9 เราไม่สามารถพูดออกยี่ห้อของสินค้าได้ผมก็เลยมาถ่ายท่านดูก่อนนะครับก่อนที่ช่อง 9 จะมาถึง
ต้องไปต้นนู้นค่ะ ต้นนี้มีแต่ลูกทั้งนั้นแต่ต้นใกล้ๆบ้านนั่นมี
ครับ อันนี้ก็ต้นนี้ก็มีแต่ลูกโอ้โหเยอะมากครับ แล้วก็จะไปดูอีกต้นเดี๋ยวจะบอกว่าเอ๊ะทำไมมีแต่ต้นเดียวโอ้โหต้นนี้ยิ่ง ดูนี่ฮะ
อาจารย์ต้นนี้มี3
เยอะดกแล้วลูก
ยังมี
รุ่นให้เห็นเนี่ย
ใหญ่
ต้นนี้ค่ะก็มาต้นนี้
โอ้โหทั้งไหนครับ
นี่อาจารย์ต้นนี้มี3รุ่นใหญ่กลางเล็ก
อ้าว โอ้โหแล้วเฮียพัดใหญ่
ใหญ่กลางเล็กแล้วกำลังออกดอก
กลางเล็กและออกดอกต้องเรียกว่า4
แล้วนี่กำลังออกดอก
สี่รุ่นครับ
รุ่น
นะฮะเนี่ย
โอ้โหเจ้าของสวนครับ มังคุดออก4 รุ่น
นะฮะ
1 2 3
มันหลบมันซ่อนนะฮะเยอะแยะนะครับนี่
โอ้โห
นะครับเนี่ยดูสิ
ดู
นะฮะ
โอ้โหเพียบเลย
ตื่นเต้นมากเจ้าของสวน
วันนี้ก็มากันครบเลยนะครับเฮียพัฒนาหิรันนำทีมมาแล้วก็พี่พัก
อาจารย์เนี่ย
นะครับ ผมก็เพิ่งเห็นมังคุดออก4 รุ่นฮะ ต้นเนี้ยออก4 รุ่นมีใหญ่เล็ก
ดูอันนี้กำลังเข้าสี
อาจารย์มานี่อาจารย์
เล็กกำลังเข้าสีนะ
อาจารย์ดูพวงนี้
พวกนี้โอ้โห
1 2 3ดูมันโอ้โหมันแย่งกันออก
ครับสุดยอดเลยสุดยอดนะครับ นะฮะ โอ้ผมว่าเมื่อวานผมไปดูที่เขาชีชกูฏว่ามันดกแล้วนะ เอาละครับถ้าหากท่านใดที่ได้ชมรายการที่ผมกำลังบันทึกไว้เนี่ยนะครับยืนยันว่าตอนนี้แหล่งผลไม้ที่ใหญ่เนี่ยกลับกลายเป็นจังหวัดกาญจนบุรี
ทองผาภูมิ
ทองผาภูมิ
ทั้งเงาะโรงเรียนมังคุดทุเรียน
เงาะ โอ้โหสุดยอดมากครับ
ลองกอง
รายการนี้เป็น VTR ที่ผมจะนำเสนอให้กับบริษัท Winner by World นะครับ จะได้เห็นเลยว่า สุดยอดของผลิตภัณฑ์ที่ชื่อซุปเปอร์ทูอันนี้ฉีดไปกี่ครั้งครับ
3 ครั้งค่ะ
3 ครั้งนะครับโอ้โหสุดยอดมากนะครับ แต่อะไรก็ไม่ทึ่งเท่ากับมันออก3รุ่นครับแล้วดูนี่นะฮะ4รุ่นนะฮะตะกี้นี่โอ้โหดู
สี่รุ่น
ดกจริงๆ
ของไร่ไม่พอใจครับบอกเอากระปิกระปอย
ใช่ไหม ครับ เจ้าของไร่ไม่พอใจครับเพราะว่ารู้สึกจะเป็นโรคกระเป๋าเงินโป่งพองแล้วครับปีนี้ สุดยอดครับเอาละครับตะกี้ ได้เห็นแล้วนะแล้วผมจะไปดูเงาะนะครับตะกี้
ด้านนู้นครับเงาะด้านนู้นครับเงาะด้านนู้น
มีลำไยละ ผมก็จะไม่ใช่ไปดูทุเรียน
อ๋อทุเรียนก่อน
ต้นนี้
อ้าวคุณทองเชิญ
คุณทองเชิญครับ มาเลยครับมาดู ทุเรียนต้นนี้มันเคยออกไหมเนี่ย ดูสภาพต้นนะครับ
ปีนี้เพิ่งจะออกเป็นปีแรกค่ะ
ปีนี้เป็นปีแรกนะครับ
แต่ว่าไม่ใช่ปีแรกปีที่แล้วนี่ไม่ได้เลยออกแต่ดอกแล้วก็ร่วงเกลี้ยงหมดเลยค่ะ
เดี๋ยว ปีที่แล้วเป็นไงนะครับ
ปีที่แล้วก็ออกดอกแต่ไม่เยอะแต่ว่า
ร่วงเกลี้ยงเลย
ดอก
ร่วงหมดเลยค่ะ
ร่วงเลย
ค่ะ
มาดู
ฮะ
ผลงานทีนี้เฮียพัฒนาฮิรัน เป็นไงครับ
นะฮะคือต้นนี้นะครับ ต้นปราบเซียนผมโดนคุณทองด่าอยู่เนี่ยว่าถ้าไม่ดีเนี่ย
สะบัดลูกหล่น
ครับ
จะโดนด่า
ครับ ตอนนี้ก็ชมแล้วครับ
ตอนนี้เขาชมครับ
ครับ โอ้โห
มันออกมาอย่างนี้ก็พอใจแล้วครับเนี่ย
ครับพอใจแล้วครับนี่นะเพราะปีที่แล้วเนี่ยไม่ติดลูกสักลูกนะครับโอ้โห
นะฮะ อันนี้รองพื้นด้วยปุ๋ยทางดินของเราครับของวินเนอร์เราแล้วก็ฉีดซูเปอร์ทู3
ครับ
ครั้ง
ฝรั่งฉีดหมดอะ
นะครับมันออกแบบนี้ครับ
ที่จริงฝรั่งนี้นะ
ออกเรียงๆอย่างนี้นะโอเคเลยนะครับ
ฝรั่งฉีดด้วยไหมครับ
เพี้ยฉีดหมดทุกอย่างเลย
นี่ครับฝรั่งก็มีครับ
ไปดู มีฝรั่งด้วยนะครับ โชคดีที่
ทนไม่ไหวครับนี่ต้องเอาไม้ค้ำครับ
ฉีดแค่ฝรั่งนะครับ ทีหลังอย่าไปฉีดนิโกเด็ดขาด
ฉีดแต่ฝรั่ง
ฉีดแต่ฝรั่ง
<laughs> ปกติทุกปีจะเป็นเพี้ยอาจารย์
คุณทองครับที่ห่อไว้นี่คือผลมันนะ ที่ห่อไว้กระดาษทั้งหมดเนี่ยคือลูกของมันใช่ไหม
ลูกครับอาจารย์จับดูแล้วลูกทุกลูกเลย
อ๋อมีลูกทุกลูกนะดก
ลูกใหญ่ๆทั้งนั้น
โอ้กินได้นะ
มาก
ฉีดได้แล้วค่ะ
อาจารย์
แล้วปีที่แล้วเป็นไงมีเพี้ย
เอาแกะเลย
ค่ะเพราะไม่ได้ฉีดก็เพี้ยเต็มหมดเลย
ครับ
ห่อไม่ได้ค่ะ
โอ
ปี้นี้ห่อได้
เอาละครับเอาละครับนี่นะ อันนี้จะย้อนแสงนิดนึงนะครับผมจะเดินย้อนกลับไป อันนี้เป็นฝรั่งซึ่งโอ้โหดกมากครับนี่กำลังติดลูกใหม่ๆนะครับพี่น้องครับดูนะ
ฮัลโหลค่ะ
นี่ฮะ
อ๋อได้ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ก็ได้
ช่อละ 3ลูก 4ลูกอันนี้เขาใก
มาช่วงเย็นๆนะเนาะ
ล้จะต้องห่อแล้วนะครับเนี่ยอย่างนี้นะฮะ
บ่ายๆเย็นๆนะเนาะ
ดกมากครับแล้วย้อนกลับไปนะครับ
โอเค
ที่เห็นขาวโพลนนี่ก็คือลูกมันหมดเลยนะฮะ
พันธุ์อะไรนะกิมจูเหรอ
กิมจูค่ะ
ฝรั่งกิมจูครับ
กิมจูครับ
ฝรั่งกิมจูครับ
ฝรั่งที่เขานิยมกันนะ
เขาก็นิยมเดี๋ยวผมจะหาลูกสวยๆให้ดู
ครับผม
นี่นะครับกิมจู
อ๋อ
ครับนี่จะต้องห่อกันแมลง
ต้องห่อกันเอาห่อกันแมลงไว้พักใหญ่หนึ่งอะนะฮะ
ครับผม ครับ
โอเค
นะฮะอันนี้
อันนี้ฉีดไปกี่ครั้งครับ3 ครั้งเหมือนกัน
ก็ฉีดเวลาฉีดเราก็ฉีดรวมทั้ง
ฉีดทั้งสวนเลย
ฮะ
สวนเลย
แสดงว่าสวนนี้มีพืชนอกจาก เงาะทุเรียน
ลองกอง
มังคุดลองกองฝรั่งแล้วยังมี
ลำไย
มะม่วง
มะม่วง
มะม่วงพุทราไอ้ไม่ไอ้นี่น้อยนา
มะยง
น้อยนา
โอ้
มะขามเทศมะยงชิด
มีสยโอ้โห
อาจารย์ต้นนี้จะตายแล้วครับ
มี 108 อย่างค่ะทั้งหมดมี108 อย่างมีไม่ถึง
ไหนครับ
เรานี่ฮะร่องรอยของการตายแต่ฉีดแล้วมันขึ้นมาอีกครับนี่อาจารย์
เอ้า ครับมาดู
อันนี้
เฮียพัฒน์บอกว่าต้นนี้คุณทองจริงเหรอที่เขาบอกว่ามันจะตาย
โอ้โหพ่อหนูบอกว่าไม่รอดแล้วก็ต้นนั้นก็จะไม่รอด
นะฮะฉีดแล้วมันออกใบใหม่ครับ
เพราะว่า
นี่
นี่นะที่บอกว่าไม่รอดนะ
นี่ฮะร่องรอยมันเนี่ยร่องรอยมันปลายยอดยัง
ใช่ใช่กิ่งที่ตายแล้วก็มี
แห้งๆอยู่เลยครับ นะฮะปลายยอดยังแห้งอยู่เลยครับเนี่ย
ครับครับ
นี่ตายแล้วเนี่ย
แต่ฉีดแล้วมันใบมันมาใหม่ครับนี่แตกใหม่
ครับ
อันนี้มันตายแล้วนะกิ่งนี้ตายแล้วนะ
เนี่ยฮะตายหมดแล้วเนี่ยฮะเนี่ยปลายยอดตายหมดแล้วครับเนี่ย
อันนี้ตายแน่นอน โอเคครับแต่มันแตกมาใหม่
ครับแตกมาใหม่
ก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า
โอเคครับ แล้วต้นไหนอีก
ต้นนู้นนะต้นนู้น
ต้นนี้ใช่ไหม
คือจะต้องโค่นทิ้งแล้วล่ะ
เนี่ยทุกต้นเลยเนี่ยด้วงกินบ้างอะไรกินบ้างเนี่ยด้วงเนี่ยหนูเจาะหนูใช้ไอ้นี่ใช้ปูนโปะเข้าไปนู่นตัวด้วง
โอ้ทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับ ครับ
ใช้หมดเลย
ตัวด้วงกินเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ฉีดแล้วก็ออกใบมาใหม่
ออกใบมาใหม่แล้วก็ด้วงก็ไม่มีกินแล้วไม่มีที่แล้ว
โอเคครับ โอ้โหนี่ถือว่าเป็นคุณงามความดีของเกษตรอินทรีย์นะครับต้องขอบคุณซูเปอร์ทูแล้วก็ต้องขอบคุณทีมงานขอบคุณเจ้าของสวนครับขอบคุณเฮียพัฒน์แล้วก็ทีมงานทุกคนพี่พักนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ไก่วันนี้ให้เกียรติมาด้วยนะครับน้ององค์น้องออฟมากันหมดเลยวันนี้สันติ
ยังนะคะหนูยังไม่ยอมนะคะมาทางนี้
ต้องไปทางนู้นต่อฮะคุณทองบอกยังไม่ยอม เทปนี้ต้องยาวหน่อย เดี๋ยวช่วงก่อนที่ช่อง 9จะมาเราต้องรีบถ่ายก่อน
ช่องเก้ามาอีกแล้วเหรอเนี่ย
มาเดี๋ยวกล้องใหญ่มา
ครับ กล้องใหญ่จะตามมาทีหลัง อันนี้เอากล้องเด็กๆก่อนนะครับ โอ้โห
นั่นออกลูกแล้วครับอาจารย์
ไหนครับ
แต่ตรงนั้นเป็นดอกเห็นไหมอันนี้ออกลูก
อันไหนฮะ
อันนั้นนะฮะออกลูกเลย
เอาเงาะ
นี่ไงฮะเนี่ยต้นนี้อาจารย์ใกล้ๆนี่
เงาะนี่มันทำไมเป็นแบบนี้ฮะ
นี่ครับ
มันมีกี่รุ่นเนี่ย
พร้อมกัน
เอามาดูนะครับอันนี้เงาะ
หนูก็ไม่เข้าใจว่าทำไม
ออกเป็นพั่วเป็นพวงเนี่ยนะ
เป็นเงาะใหม่ป่ะ ปีที่แล้วก็ออกแล้วมันเป็นออก
นี่ฮะมาดูนะฮะพวงใหญ่มาก นะครับใหญ่มาก โอ้โห
ทุกกิ่งทุกก้านเลยครับ
ครับทุกกิ่งทุกก้านครับดูนะครับพี่น้องออกเป็นพั่วเป็นพวงนะฮะโอ้โหอย่างนี้ก็ เกษตรกรพี่น้องเราก็รวยเลยนะครับอย่างนี้เนี่ยเอาไปใช้เลยนะครับ เนี่ยนะฮะต้นเล็กๆเองนะฮะ ต้นเล็กๆเนี่ย
เอาเล็กกว่านี้ก็ยังมีครับอาจารย์
แล้วออก โอ้โหต้นเล็กๆเนี่ยออกแล้ว
นี่ฮะดูที่ดกหมดเลยครับ
นะครับ ผมจะไปดูต้นที่เล็กๆนะฮะ
นี่ฮะต้นนี้เล็กสุดยังออกเลย
นี่ฮะต้นเล็กๆน้อยๆนะฮะเนี่ยออกลูก มันยังไม่โตนะครับ โอ้โห
พอโดนปุ๋ยออกเลยครับ
อือหือ ต้องเชื่อครับต้องเชื่อไม่เชื่อไม่ได้แล้วครับ มาดูต้นนี้อีกนะฮะต้นนี้ต้นเตี้ยๆเนี่ยท่านดูนะครับผมกำลังแพนให้ดูเนี่ยทั้งหมดนี่คือลูกเงาะ โอ้โหครับนี่ นะครับ สุดยอดมาก เจ้าของสวนก็ภูมิใจนะครับผมเองที่ได้มาที่นี่ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับ แล้วก็โอ้ได้เห็นผลงานของซูเปอร์ทูด้วยตาตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับจากหลายๆร้อยครั้งหลายๆพันครั้ง มาดูช่อนี้ครับ ออกไปได้ยังไงครับออกอย่างนี้ครับ ออกอย่างนี้เกษตรกรจะเอาเงินไปเก็บไว้ไหนครับ พี่น้องครับโอ้โหสุดยอดครับเอาละครับเดี๋ยวเทปนี้เราจะขอพักไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ